อาจารย์
ครับผม
ตำลาวอาจารย์ก็กลับมาแซ่บเหมือนเดิมแล้วเนาะ
ถูกต้องครับ
แล้ววันนี้อาจารย์ตำลาวใช่ไหมเนี่ย
ตำลาวครับผสมตำไทยด้วย <laughs> ตำลาวใส่ปลาร้านะ
อ๋อ
ไม่เตรียมเรียบร้อยครับนะ
วันนี้อาจารย์จะตำ
ครับผมนี่น้ำเย็นนี่น้ำเย็นนะน้ำเย็นนะเพื่อให้มันกรอบ
ส้มตำลาว อ๋อวันนี้น้ำเย็นนะ
น้ำเย็นต้องให้กรอบครับนะ
อันนี้น้ำเย็นเหรอคะอุ้ยน้ำเย็นจริงด้วยอ่ะ
ครับผมต้อง ให้กรอบครับต้องให้กรอบ เคล็ดลับใหม่ ของแม่ค้า ต่างจังหวัดสอนมา ที่เดินอีสานไปรอบที่แล้วไปศึกษาวิชาคมครับ เพื่อเป็นอาชีพเป็นพ่อค้าส้มตำใช่ป่ะ <laughs> สนใจเรียกใช้อาจารย์สิงห์ได้นะครับนะถ้าเจอที่ไหนให้ตามให้ทานได้นะครับ
อันนี้ทำเครื่องเคียงพร้อม
อันนี้มีมะกอก แล้วก็มะเขือที่บ้านมะกอกที่บ้านถั่วที่บ้านแล้วก็มะนาวพริกทุกอย่างเนี้ยของที่สวนมาเลยครับนะ ของที่สวนมาเลยครับตอนนี้ เขาบอกว่าอย่าไปฝานให้ทำแบบนี้เอามันจะเส้นสวยกว่าอย่าไปใช้ตัวที่ขูดๆมันจะไม่สวยเขาบอกมันจะไม่น่าทาน นี่ครับ ฝึกไว้เผื่อมีใครแบบสนใจอยากให้อาจารย์ไปรีวิวนะเผื่อมีใครอยากให้รีวิวบอกนะครับนะ เผื่อแบบ สวัสดีครับนี่เครื่องปรุงผมก็จะมีมะนาวมีพริกป่นมีพริกแล้วก็มีดิบพริกแห้งมะขามแล้วก็ พร้อมกันเลยเทไปปุ๊บเลยครับ ง่ายๆนะครับเทเสร็จแล้วเราก็เพื่อง่ายขึ้นเราก็จะใส่น้ำตาลกับ เกลือลงไปเพื่อจะทำง่ายขึ้นครับนะเป็นน้ำตาลกับเกลือแล้วก็รสดีแต่เรื่องอะไรนะผงนัวเรื่องน้องลิซ่าบอกว่าผงนัวคืออะไร <laughs>
แล้วแต่ชอบ น้อง ลิบอกว่า
จะได้ผงนัวนี่จะสอนน้องลิซ่าว่าผงนัวคืออะไรมา
ไม่รู้จักผงนัว ต่อไปค่ะ
ก็เป็นเครื่องเคียงอย่างเช่นมะกอกเห็นปะทำเป็นลูกอ่อนๆแล้วก็มะเขือ ทุกอย่างถั่วใส่ไป แล้วก็ ปรุงลุกให้แซ่บเนาะใส่มะละกอลงไปยังไม่ใส่มะกอกครับใส่เครื่องปรุงก่อน <laughs> ตอนนี้ก็คือน้ำมะนาว2 ช้อน นะครับแล้วก็ขาดไม่ได้คือ นี่เลย ของอร่อย อร่อยอร่อยจริงนี่เลย
อันนี้เป็นเจ้าประจำที่อาจารย์ชอบตำ
อย่างนี้เลยว่าผมบอกว่าขาดไม่ได้เลย ใส่เยอะใส่เยอะนัวเยอะใส่น้อยก็นัวน้อย นะใส่เยอะ
อันนี้ตำกินเองนะคะ
ตามทานนี้นะครับนะ
งดดราม่านะคะ
ตอนนี้ก็มะละกอครับนี่ มะละกอพอเราโดนน้ำเย็นๆมันจะกรอบครับนะ ขอนัวๆนะ นัว
โอ้โห
ๆผงนัว
โอ้โห
ใส่เยอะใส่เยอะอร่อยเยอะใส่น้อยอร่อยน้อย
โอ้โห โอ้โห
อ่า โอ้ย
อาจารย์ชิมสิอาจารย์ชิม
ดูดิ นี่ เห็นแล้วเปรี้ยวปากไหม อร่อย
อร่อยแน่นอน นัวคัก
เสร็จแล้ว ข้าวสุกพอดีเลย เดี๋ยวก็มีปลาทูครับ มีปลาทูด้วย